จะท่วมมาแล้ว3-4 วันนะแล้วมันระเบิดหนักอยู่นี่นะ ก็จะระเบิดต่อไปนะ
สวัสดีค่ะ
ก็ มันไหลเข้าไปใช้
ร้านมาลีง้วนนะคะ
ไหล น้ำลงไป ไหล ตอนนี้ที่ทางของเรา มันจะไหลลงทะเล ถ้าไหลลงทะเล ถ้าจะลงทะเลวันนี้นะตอนเวลา
อันนี้ก็จะเป็นพานถวายพระ อุปัชฌาย์กับพระคู่สวดนะคะ ด้านหน้าสองใบนี้นะคะ ถวายพระคู่สวดค่ะ
ล้างเกิด
ส่วนด้านหลังนี้ถวายพระอุปัชฌาย์นะคะ
นี่รักออกมา ก็หมอเช้าก็คือเขาบอกว่า
ชุดนี้เราก็เรียกว่าชุดอุปัชฌาย์นะคะ
เป็นแพลาวาเลย นะพอตรงไหนก็เผาผลาญที่นั่นไปหมด
อันนี้เป็นพานลาบวชนะคะ
ลาวา นะประมาณ2 ล้านเมตรต่อ1 ชั่วโมงนะถึงช้าค่อยๆไหล จะลงทะเลพอลงทะเลเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยา
พานนี้ก็จะเป็นพานใส่ผมปรงนะคะ
ตอนนี้สารจะระเบิดแล้วเนี่ยนะก็จะเกิด แล้วเนี่ยจะเป็น50
เราก็จะมีใบบัวแบบนี้ให้ไปเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปจัดหาแล้วค่ะ
ลงทะเลนะตอนนี้ตกน้ำในสระน้ำนะ อุณหภูมิเป็นประมาณองศานะ
กรวยตัวนี้นะคะ ก็เป็นกรวยวันทาเสมาค่ะ ที่ให้นาคพนมเดินรอบโบสถ์นะคะ 3 รอบ
ประมาณ37 กิโลเมตรตั้งคือช่องแคบเขามีว่าคน
เราก็จะใส่ของไปให้ครบเลยนะคะ ก็จะมีธูปมีเทียนให้ด้วยค่ะ
มันจะเป็นยังไงนะลาวา ลงทะเล
กรวยนาคนี้ก็มีหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ลูกค้าสามารถขอรูปเพิ่มเติมขอราคาได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ
อันนี้ก็อพยพที่เกิด
ด้านหน้านี้ก็เป็นมาลัยของคอนะคะ
แล้วก็พื้นที่นี้ก็มีประชากรอยู่ประมาณ 20,000 ก็ประมาณ 50-40% นะ ก็กินพื้นที่เราดูว่าอยู่ทางโยงนะก็ประมาณ1 ตารางกิโลเมตร มันประมาณ600 กว่าไร่นะที่ลาวาไหล
ด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็น พานถวายปัจจัยนะคะ
ชาวบ้านก็ไม่กล้าขึ้นนะไม่กล้า ที่อยู่ด้วย สารก็อยู่ใกล้ๆเลยจะได้อยู่ใกล้ๆก็อาจจะได้รับอันตรายได้ คนหนึ่งนะที่ทำงานและจิตเวช ของอาจารย์ จะเยอะ80แล้วก็เข้าโรงพยาบาลนะ5ชีพไม่เหลือซึ่งเขาเป็นเดือนไม่เป็นคนเดือนวันนี้ทางโรงแรมได้ชื่อว่าถึงว่าจะเล่นกันแรงนะก็ให้มา
อันนี้จะงานคนละชุดกับงานบวชเซตสีเขียวนี้นะคะ อันนี้จะไปพร้อมงานบายศรีค่ะ อันนี้เป็นพานขมาดอกไม้5สีนะคะ
ว่าเนื่องมาจากว่า